คืนนี้ก่อนที่เราจะนอน ขอให้ทุกคนวางสิ่งต่างๆ ลงก่อนนะลูกเอ๋ย วางเรื่องงานที่ยังไม่เสร็จ วางเรื่องคนที่ยังไม่เข้าใจเรา วางแม้แต่ความคาดหวังว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะเวลานี้ไม่ใช่เวลาของการแก้ไขอะไร แต่เป็นเวลาของการพักใจ ทั้งวันเราทำหน้าที่ของเราแล้ว บางวันมันก็ราบรื่นดี บางวันก็มีเรื่องให้เหนื่อยใจ แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตาม ถึงเวลานี้สิ่งเหล่านั้นได้จบไปแล้วในวันนี้ ไม่จำเป็นต้องแบกต่อไปถึงพรุ่งนี้ เรามักคิดถึงพรุ่งนี้อยู่เสมอ พรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะ พรุ่งนี้ต้องไปทำอะไร พรุ่งนี้จะเจอเรื่องยุ่งหรือเปล่า จะมีใครเข้าใจเราไหม แต่ลูกเอ๋ย พรุ่งนี้ยังมาไม่ถึง สิ่งที่มีอยู่จริงคือคืนนี้ มีเพียงลมหายใจที่กำลังเข้าออกอยู่ตรงนี้เท่านั้น หลายครั้งเรากังวลจนไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน เราคิดเผื่อไปข้างหน้า คิดย้อนไปข้างหลัง ใจเราก็เลยเดินทางตลอดเวลา ไม่เคยได้พัก วันนี้จึงอยากชวนทุกคนให้ใจได้หยุดเดิน กลับมาหยุดอยู่กับตอนนี้ ลองหายใจเข้าช้าๆ รับรู้ถึงลมหายใจเข้า แล้วค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกเบาๆ เหมือนเราคลายสิ่งที่แบกไว้ทั้งวันออกไปทีละน้อย สูดเข้าเพื่อรู้ว่าเรายังอยู่ตรงนี้ ผ่อนออกเพื่อวางสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องถือไว้ คืนนี้ไม่ต้องรีบแก้ไขอะไร ไม่ต้องรีบตัดสินใจ ไม่ต้องรีบหาคำตอบ แค่รู้ว่าเรายังมีลมหายใจ และขณะนี้คือของขวัญที่ชีวิตมอบให้เรา บางคนอาจรู้สึกว่าชีวิตยังไม่พร้อม ยังมีงานที่ค้าง มีคนที่ยังไม่ได้พูดดีด้วย มีสิ่งที่ยังไม่ลงตัว แต่ลูกเอ๋ย ชีวิตไม่มีวันลงตัวทั้งหมดหรอก มันจะมีเรื่องให้จัดการเสมอ สิ่งที่เราทำได้คือ อยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุด เท่านั้นก็เพียงพอแล้ว ลองนึกดูสิ ตั้งแต่เด็กจนโต เราก็ผ่านมาหลายพรุ่งนี้แล้วใช่ไหม หลายครั้งเรากังวลมาก จนพอวันนั้นมาถึง กลับพบว่าไม่ได้หนักหนาอย่างที่คิด เพราะใจเรานี่แหละที่ชอบไปขยายความทุกอย่างให้ใหญ่เกินจริง แต่ถ้าเรารู้จักอยู่กับปัจจุบัน ความกังวลนั้นก็จะค่อยๆ เลือนหายไปเอง การอยู่กับปัจจุบันไม่ได้หมายถึงการไม่วางแผน แต่หมายถึงการไม่ปล่อยให้ความคิดเรื่องพรุ่งนี้มาพรากความสงบของวันนี้ไป ทุกคนมีหน้าที่ทำพรุ่งนี้ให้ดี แต่คืนนี้หน้าที่ของเราคือ พัก พักทั้งกายและใจ เพื่อให้วันพรุ่งนี้เมื่อมันมาถึงจริงๆ เราจะมีแรง มีสติ และมีรอยยิ้มพร้อมจะรับมัน คืนนี้ลองพูดกับตัวเองเบาๆ ว่า พรุ่งนี้ยังมาไม่ถึง วันนี้ขอพักก่อน พอพูดแบบนี้ใจมันจะเบา เหมือนเราวางของหนักไว้ข้างทางชั่วคราว เพื่อเดินทางต่อพรุ่งนี้อย่างไม่เหนื่อยเกินไป เมื่อเราอยู่กับปัจจุบัน ใจจะสงบ ความคิดจะไม่วิ่งวุ่น และเราจะเห็นว่าปัจจุบันนี้ก็พอแล้ว เราไม่ต้องรอพรุ่งนี้ถึงจะมีความสุข บางทีความสุขของชีวิตอยู่ที่การได้นั่งเงียบๆ กับตัวเอง ฟังเสียงหัวใจเต้นช้าๆ ฟังเสียงลมหายใจเข้าออก นั่นแหละคือความสุขแท้ที่ไม่ต้องรออะไรเลย ดอกไม้ เรื่องเล็กๆ ของใจ เคยมีคนมาถามหลวงพ่อรูปหนึ่งว่า หลวงพ่อครับ ผมกังวลเรื่องพรุ่งนี้มาก กลัวจะไม่สำเร็จ กลัวจะทำพลาด หลวงพ่อยิ้มแล้วตอบว่า โยมเอ้ย พรุ่งนี้มันยังมาไม่ถึง แต่โยมรีบไปอยู่ที่นั่นก่อนแล้ว มันก็เลยเหนื่อย ท่านพูดต่อว่า ถ้าโยมอยู่ตรงนี้ ทำวันนี้ให้เต็มที่ พรุ่งนี้ก็ดูแลตัวเองได้ เพราะทุกพรุ่งนี้เกิดจากวันนี้นี่เอง ถ้าเรามีสติในวันนี้ พรุ่งนี้ก็ย่อมดี แต่ถ้าเรากังวลแต่พรุ่งนี้ เราก็เสียทั้งวันนี้และพรุ่งนี้พร้อมกัน นี่แหละที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า อดีตเป็นเพียงความทรงจำ อนาคตเป็นเพียงความฝัน มีแต่ปัจจุบันเท่านั้นที่เป็นความจริง เมื่อเรารู้จักอยู่กับปัจจุบัน ใจก็จะเบา เหมือนเราเดินอยู่บนทางที่เรียบ ไม่สะดุดด้วยหินแห่งความคิด บ้องกลับมาใจเริ่มนิ่ง ตอนนี้ลองกลับมาดูลมหายใจอีกครั้ง หายใจเข้า รู้ว่าเข้า หายใจออก รู้ว่าออก ไม่ต้องพยายามบังคับ เพียงรับรู้ด้วยใจที่อ่อนโยน คิดเสียว่าแต่ละลมหายใจคือการขอบคุณชีวิต ขอบคุณที่วันนี้เรายังได้หายใจ ขอบคุณที่วันนี้เรายังได้เห็น ได้ฟัง ได้พูด ได้หัวเราะ ขอบคุณที่ได้เรียนรู้แม้จากวันที่ไม่ง่ายนัก เมื่อใจเริ่มสงบ เราจะรู้สึกเหมือนเวลาหยุดหมุน ความคิดที่เคยวุ่นวายจะค่อยๆ เบาบางลง และเราจะเริ่มเห็นว่า แท้จริงแล้ว ความสงบไม่ได้อยู่ไกลเลย มันอยู่ในใจเรานี่เอง แค่เราหยุดวิ่งตามความคิดเท่านั้น คืนนี้ขอให้ใจได้พัก คืนนี้ขอให้ลูกทุกคนใช้เวลานี้เพื่อคืนความอ่อนโยนให้กับหัวใจ ไม่ต้องรีบคิดหาคำตอบ ไม่ต้องกังวลว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แค่รู้ว่าเราทำดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ในวันนี้แล้ว คืนนี้คือเวลาของการพักใจ พักจากความคาดหวัง พักจากความต้องการ พักจากความกังวลทั้งปวง ให้ลมหายใจเป็นเพื่อนเราในยามเงียบ ทุกครั้งที่หายใจเข้า ให้ใจรู้ว่าเรามีชีวิตอยู่ ทุกครั้งที่หายใจออก ให้ใจรู้ว่าเรากำลังวางสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องถือไว้ พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ เราจะเผชิญมันด้วยใจที่เต็มเปี่ยมและสงบ แต่คืนนี้ขอให้เราได้อยู่กับตอนนี้ อยู่กับความสงบเล็กๆ ในใจของเรา อยู่กับลมหายใจที่เข้าออกเบาๆ อยู่กับความอ่อนโยนที่เรามอบให้ตัวเอง หลับเถอะลูกเอ๋ย ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามทางของมัน ดวงดาวบนฟ้ายังพักในความมืดได้ หัวใจของเราก็สมควรได้พักเช่นกัน คืนนี้ พรุ่งนี้ยังมาไม่ถึง ขอให้หลับอย่างสงบ ตื่นอย่างอ่อนโยน ด้วยใจที่พร้อมรับวันใหม่อย่างเบิกบาน คืนนี้ก่อนที่เราจะนอน ขอให้ทุกคนวางสิ่งต่างๆ ลงก่อนนะลูกเอ๋ย วางเรื่องงานที่ยังไม่เสร็จ วางเรื่องคนที่ยังไม่เข้าใจเรา วางแม้แต่ความคาดหวังว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะเวลานี้ไม่ใช่เวลาของการแก้ไขอะไร แต่เป็นเวลาของการพักใจ ทั้งวันเราทำหน้าที่ของเราแล้ว บางวันมันก็ราบรื่นดี บางวันก็มีเรื่องให้เหนื่อยใจ แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตาม ถึงเวลานี้สิ่งเหล่านั้นได้จบไปแล้วในวันนี้ ไม่จำเป็นต้องแบกต่อไปถึงพรุ่งนี้ เรามักคิดถึงพรุ่งนี้อยู่เสมอ พรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะ พรุ่งนี้ต้องไปทำอะไร พรุ่งนี้จะเจอเรื่องยุ่งหรือเปล่า จะมีใครเข้าใจเราไหม แต่ลูกเอ๋ย พรุ่งนี้ยังมาไม่ถึง สิ่งที่มีอยู่จริงคือคืนนี้ มีเพียงลมหายใจที่กำลังเข้าออกอยู่ตรงนี้เท่านั้น หลายครั้งเรากังวลจนไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน เราคิดเผื่อไปข้างหน้า คิดย้อนไปข้างหลัง ใจเราก็เลยเดินทางตลอดเวลา ไม่เคยได้พัก วันนี้จึงอยากชวนทุกคนให้ใจได้หยุดเดิน กลับมาหยุดอยู่กับตอนนี้ ลองหายใจเข้าช้าๆ รับรู้ถึงลมหายใจเข้า แล้วค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกเบาๆ เหมือนเราคลายสิ่งที่แบกไว้ทั้งวันออกไปทีละน้อย สูดเข้าเพื่อรู้ว่าเรายังอยู่ตรงนี้ ผ่อนออกเพื่อวางสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องถือไว้ คืนนี้ไม่ต้องรีบแก้ไขอะไร ไม่ต้องรีบตัดสินใจ ไม่ต้องรีบหาคำตอบ แค่รู้ว่าเรายังมีลมหายใจ และขณะนี้คือของขวัญที่ชีวิตมอบให้เรา บางคนอาจรู้สึกว่าชีวิตยังไม่พร้อม ยังมีงานที่ค้าง มีคนที่ยังไม่ได้พูดดีด้วย มีสิ่งที่ยังไม่ลงตัว แต่ลูกเอ๋ย ชีวิตไม่มีวันลงตัวทั้งหมดหรอก มันจะมีเรื่องให้จัดการเสมอ สิ่งที่เราทำได้คือ อยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุด เท่านั้นก็เพียงพอแล้ว ลองนึกดูสิ ตั้งแต่เด็กจนโต เราก็ผ่านมาหลายพรุ่งนี้แล้วใช่ไหม หลายครั้งเรากังวลมาก จนพอวันนั้นมาถึง กลับพบว่าไม่ได้หนักหนาอย่างที่คิด เพราะใจเรานี่แหละที่ชอบไปขยายความทุกอย่างให้ใหญ่เกินจริง แต่ถ้าเรารู้จักอยู่กับปัจจุบัน ความกังวลนั้นก็จะค่อยๆเลือนหายไปเอง การอยู่กับปัจจุบันไม่ได้หมายถึงการไม่วางแผน แต่หมายถึงการไม่ปล่อยให้ความคิดเรื่องพรุ่งนี้ มาพรากความสงบของวันนี้ไป ทุกคนมีหน้าที่ทำพรุ่งนี้ให้ดี แต่คืนนี้หน้าที่ของเราคือ พัก พักทั้งกายและใจ เพื่อให้วันพรุ่งนี้เมื่อมันมาถึงจริงๆ เราจะมีแรง มีสติ และมีรอยยิ้มพร้อมจะรับมัน คืนนี้ลองพูดกับตัวเองเบาๆว่า พรุ่งนี้ยังมาไม่ถึง วันนี้ขอพักก่อน พอพูดแบบนี้ใจมันจะเบา เหมือนเราวางของหนักไว้ข้างทางชั่วคราว เพื่อเดินทางต่อพรุ่งนี้อย่างไม่เหนื่อยเกินไป เมื่อเราอยู่กับปัจจุบันใจจะสงบ ความคิดจะไม่วิ่งวุ่น และเราจะเห็นว่าปัจจุบันนี้ก็พอแล้ว เราไม่ต้องรอพรุ่งนี้ถึงจะมีความสุข บางทีความสุขของชีวิตอยู่ที่การได้นั่งเงียบๆกับตัวเอง ฟังเสียงหัวใจเต้นช้าๆ ฟังเสียงลมหายใจเข้าออก นั่นแหละ คือความสุขแท้ที่ไม่ต้องรออะไรเลย ดอกไม้ เรื่องเล็กๆของใจ เคยมีคนมาถามหลวงพ่อรูปหนึ่งว่า หลวงพ่อครับ ผมกังวลเรื่องพรุ่งนี้มาก กลัวจะไม่สำเร็จ กลัวจะทำพลาด หลวงพ่อยิ้มแล้วตอบว่า โยมเอ้ย พรุ่งนี้มันยังมาไม่ถึง แต่โยมรีบไปอยู่ที่นั่นก่อนแล้ว มันก็เลยเหนื่อย ท่านพูดต่อว่า ถ้าโยมอยู่ตรงนี้ทำวันนี้ให้เต็มที่ พรุ่งนี้ก็ดูแลตัวเองได้ เพราะทุกพรุ่งนี้เกิดจากวันนี้นี่เอง ถ้าเรามีสติในวันนี้ พรุ่งนี้ก็ย่อมดี แต่ถ้าเรากังวลแต่พรุ่งนี้ เราก็เสียทั้งวันนี้และพรุ่งนี้พร้อมกัน นี่แหละที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า อดีตเป็นเพียงความทรงจำ อนาคตเป็นเพียงความฝัน มีแต่ปัจจุบันเท่านั้นที่เป็นความจริง เมื่อเรารู้จักอยู่กับปัจจุบัน ใจก็จะเบา เหมือนเราเดินอยู่บนทางที่เรียบ ไม่สะดุดด้วยหินแห่งความคิด บ้องกละมาใจเริ่มนิ่ง ตอนนี้ลองกลับมาดูลมหายใจอีกครั้ง หายใจเข้า รู้ว่าเข้า หายใจออก รู้ว่าออก ไม่ต้องพยายามบังคับ เพียงรับรู้ด้วยใจที่อ่อนโยน คิดเสียว่าแต่ละลมหายใจคือการขอบคุณชีวิต ขอบคุณที่วันนี้เรายังได้หายใจ ขอบคุณที่วันนี้เรายังได้เห็น ได้ฟัง ได้พูด ได้หัวเราะ ขอบคุณที่ได้เรียนรู้แม้จากวันที่ไม่ง่ายนัก เมื่อใจเริ่มสงบ เราจะรู้สึกเหมือนเวลาหยุดหมุน ความคิดที่เคยวุ่นวายจะค่อยๆ เบาบางลง และเราจะเริ่มเห็นว่า แท้จริงแล้ว ความสงบไม่ได้อยู่ไกลเลย มันอยู่ในใจเรานี่เอง แค่เราหยุดวิ่งตามความคิดเท่านั้น คืนนี้ขอให้ใจได้พัก คืนนี้ขอให้ลูกทุกคนใช้เวลานี้เพื่อคืนความอ่อนโยนให้กับหัวใจ ไม่ต้องรีบคิดหาคำตอบ ไม่ต้องกังวลว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แค่รู้ว่าเราทำดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ในวันนี้แล้ว คืนนี้คือเวลาของการพักใจ พักจากความคาดหวัง พักจากความต้องการ พักจากความกังวลทั้งปวง ให้ลมหายใจเป็นเพื่อนเราในยามเงียบ ทุกครั้งที่หายใจเข้า ให้ใจรู้ว่าเรามีชีวิตอยู่ ทุกครั้งที่หายใจออก ให้ใจรู้ว่าเรากำลังวางสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องถือไว้ พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ เราจะเผชิญมันด้วยใจที่เต็มเปี่ยมและสงบ แต่คืนนี้ขอให้เราได้อยู่กับตอนนี้ อยู่กับความสงบเล็กๆ ในใจของเรา อยู่กับลมหายใจที่เข้าออกเบาๆ อยู่กับความอ่อนโยนที่เรามอบให้ตัวเอง หลับเถอะลูกเอ๋ย ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามทางของมัน ดวงดาวบนฟ้ายังพักในความมืดได้ หัวใจของเราก็สมควรได้พักเช่นกัน คืนนี้ พรุ่งนี้ยังมาไม่ถึง ขอให้หลับอย่างสงบ ตื่นอย่างอ่อนโยน ด้วยใจที่พร้อมรับวันใหม่อย่างเบิกบาน